แอบเสียดายนิดนึง
นุ่มแล้วก็มีมันนิดหน่อย เคี้ยวก็สนุกปากดี
นุ่มสุดในสี่ตัวนะ
สวัสดีสวีดัตทุกท่านนะครับนี่ วันนี้ เราจะมากินเนื้อพิคันย่ากัน นี่เห็นรีวิวผ่านๆร้านนี้เขาก็เพิ่งเปิดได้สักพักแล้วแหละแต่ว่ามีโอกาสมากินเขาบอกว่าเขาเป็นร้านขายเนื้อที่สด อร่อย ดีเพราะฉะนั้นเราต้องลองร้านนี้ชื่อว่าร้าน meemeat ใน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ เราเข้ามาในร้านแล้ว ตกใจมากร้านนี้เขาแบบมีอยู่2โต๊ะไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมากินต้องแบบจองนะอันนี้คือ เรามาแบบจู่โจมเลยเราไม่ได้บอกเขาล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจอง เราไม่ได้จองไม่จองผู้ผิดเราก็แบบโชคดีร้านโล่งๆดีร้านเนี้ยนะเวลามาถึงอ่ะ นี่มาดูนะเขาก็จะแบบว่าให้เราเลือกเนื้อก่อน มันเหมือนเป็นเขาเปิดเป็นร้านขายเนื้อนะแต่ว่า มันมีแบบย่างด้วยไงนะเขาอ่ะจะมีขายเป็นเนื้ออันดับแรกไปย่างเนื้อไปดูไปเลือกเนื้อกัน นี่มันเป็นเนื้อแบบนี้ คือเขาจะมีแช่ช่องฟิตไว้นี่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 นะแช่ช่องฟิตไว้แล้วเราอ่ะก็มาเลือกเอานี่ พิคันย่าดู2ชิ้น430 290 บาทกำไม่ถึงบาทนี่ถูกมากนะ แล้วดูลายแบบ สวยนะ เนี่ย พิคันย่าอย่างเงี้ย190 บาท สเต็กจานหนึ่ง200ย่างให้ฟรีโคตรถูก ตกใจจริงๆ เนี่ย โอ้โห ยอดมากดู พิคันย่านะ หลักๆก็จะมีเนื้ออยู่4ตัวเนี่ยก็จะมีปิคันย่า สันสะโพกหรือที่เขาเรียกกันว่าเซอร์ลอยเนี่ยเห็นไหมโอ้เดียนใหญ่ เนี่ย520 กรัม410 บาทโคตรถูกเลย เป็นอะไรที่แบบตกใจมากเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย นี่ เสือร้องไห้170 บาท โอ้ ถูกมาก พับใน นี่อันหนึ่งตัวที่4มาพับใน ป่ะเดี๋ยวเราก็เลือกเนื้อก่อนตึ๊ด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  พอเลือกเนื้อเสร็จปุ๊บ เราก็ให้เขาย่างให้แล้วเดี๋ยวก็มานั่งรอกิน นี่ทุกท่าน
วันนั้นนี่คือเสียผมมาหาเพจมา
ระหว่างนี้ ให้เขานั่งเราก็รอสบายเดี๋ยวเรารอกินทีเดียว นี่มีผักมาให้ด้วยนะ เอาไว้จับแก้ม นี่ที่เปิดขวดโคตรเท่ นี่
เพื่อน
นี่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 
ยากของพี่สาว
จานนี้ ผัก นี่เห็นนะเขาก็จะมีผัก นี่ล้างน้ำมาให้อย่างดี ล้างน้ำมาให้อย่างดีเอาไว้กินแก้มกันเนื้อนะครับท่าน นี่ นี่เขามีกระเทียมแบบว่าผัดคั่วพริกมาให้ เดี๋ยวเราลองรอก่อน นี่ตัวนี้เป็นกระเทียมคั่วพริก ไม่ใช่พริกดิกระเทียมคั่วร้อนกับพริกไทยกระเทียมคั่วร้อนกับพริกไทยมาให้ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะ นี่เป็นน้ำจิ้มเขาผสมมาให้เลยนะ เดี๋ยวเนี่ย
มีแบบ
จิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มเปรี้ยว ไม่รู้มีน้ำจิ้มขมหรือเปล่า
ก็อย่างนี้หรอเนาะ บาร์บีคิวบาร์บีคิว อร่อย
นี่ อันนี้น้ำจิ้มบาร์บีคิว นี่บาร์บีคิวมันก็จะเป็นแบบว่าเผ็ดๆนี่มีงานหน่อยๆนี่อันนี้น้ำจิ้มบาร์บีคิวมันจะมีงานหน่อยๆ บาร์บีคิวสำหรับคนชอบ นี่ประมาณมีกระเทียม
แบบรอมันนะ
กระเทียมคั่วเกลือใส่เกลือหน่อยๆน่าจะชูรสดีอ่ะเดี๋ยวอร่อยดีอยู่นะ เค็มๆแล้วก็มันๆอร่อยๆโอเคกันเนื้อ นี่มาแล้วครับจานแรกนะ คือ ทีเด็ดของทางร้านครับพิคันย่านี่ ใช้เวลาอยู่นะ จริงๆถ้ามาได้อยากได้เลยต้องโทรสั่งนะแล้วก็บอกเขาแล้วมันใช้เวลาอยู่นี่มันจะมาเป็นแบบนี้ ไม่กล้าถือเยอะเดี๋ยวมันตกนะโอ้ย เลื่อนลอยนะ
ผู้หญิงคนอ้วน
มาโอ้ ดูเห็นไหมนี่ โอ้เนื้อสวยมากแล้วเขาย่างมาแบบเป็นมีเดียมไงเราก็จะแบบว่า เลือกสั่งมาให้มันเป็นแบบมีเดียมซึ่งพอดูแล้วโอ้เห็นไหม เขาก็จะย่างมาพอดีเนาะแล้วทีนี้เขาก็จะมีใบยูคาลิปตัสน่าจะยูคาลิปตัสสด วางอยู่ด้านบน เสิร์ฟมาในจานพร้อมกินโอ้น่ากินน่ากินน่ากินไม่ไหวละ เดี๋ยวขอไปชิมกันดีกว่านี่เราก็จะกินนะ ขอแบบว่าเนื้อสดๆก่อนนะ ดู
หาคนไปกินร้านอยู่
นี่มันมาได้ไง
ตัวนี้นะ
มีแต่มึงมาได้ไง
จะไม่แบบ
เป็นไง สบายดี
จะไม่นุ่มอ่ะมันจะมีความเหนียวนิดนึงหนึบๆพอให้ได้เคี้ยว จะไม่ใช่แบบว่ากัดแล้วแบบละลายในปากอะไรพวกนี้แต่แบบมีความเป็นเนื้อซึ่งต้องได้เคี้ยว ทำให้เราจะได้รสเนื้อเวลาเราเคี้ยวเข้าไป
นั่ง
ตัวมันก็จะหอม
ไม่ ผอมลงจากที่มึงเป็นอยู่
แล้วก็ เขาย่างมาพอดีอร่อย สำหรับคนที่ไม่ชอบเนื้อที่นุ่มมาก เพราะมันจะมีความแบบหนึบๆให้ได้เคี้ยวสไตล์ปิคันย่าเขาแหละปิคันย่าเขาจะไม่นุ่มอยู่แล้วจะไม่นุ่มแบบกัดขาดอยู่แล้วมันจะต้องเป็นสไตล์แบบนี้เนาะ แล้วเขาย่างมาเขาจะมีโรยน่าจะเป็นใบ ยูคาลิปตัส ใบทาม
คืออะไร
เป็น
ตามอเรกาโน่
ออริกาโน่อ่ะคล้ายๆอะไรไม่รู้นะไม่มั่นใจแต่เขาโรยมาซึ่งก็ เมนูนี้ ถูกอ่ะ190 200 ถ้ามาสั่งนะ
เออ ว่าไง
แนะนำ
แก้ไป
มาแล้วครับเมนูต่อไปมันคือเนื้อ เซอร์ลอยครับ
อ๋อ
นี่ เราให้ย่างแบบ medium มาหมดเลยนะวันนี้ ลายเนื้อใช้ได้จานใหญ่ฮะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู ดูนะครับ
ผู้ชม18คนผู้ติดตาม 15คน
นี่คือ เนื้อเซอร์ลอยถ้าสังเกตนะ
เฮ้ยจุดเริ่มต้นนะเว้ย
ปิคันย่าจะมีแต่มัน
ไม่ผ่านมา4 ปีแล้วตอนนี้
มีมันร่วมด้วยเนาะแต่เซอร์ลอยเนี่ยจะเหมือนแบบ มีแต่เนื้อมากกว่าความเนื้อจะมากกว่า
ตามผู้ตามมีอะไรบ้าง ผู้ตามมีใครบ้าง
ย่างมาเหมือนกัน
ผู้ตามมีใครบ้าง
แล้วก็มีใบ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรมาเหมือนกันเนาะอู้
มีมึงกับกูมึงยังไม่กดติดตามเลยตัวแมง
ดูเห็นไหม เรียงความมัน ออกมา เนี่ย จะเป็นความสุกเป็นแบบมีเดียมนะครับ โอ้น่ากินมากเลยนี่มาละ ไป ต่อไปแล้วก็ชิมจ้ะ นี่เดี๋ยวเราชิมแล้วนะ
ไลฟ์เกม
อันนี้เซอร์ลอย
ไม่มันก็ต้องตรงนี้
พวกยูทูบเบอร์พวกนี้ หลอกเอาเงินคนเด้
เนื้อมันจะแบบ
กูติดใจพวกคนที่โดนหลอกอะแม่งเอาเงินมาจากไหน
มีความหยาบกว่า ปิรันย่านะ
เงินที่มันมีอยู่แล้วล่ะ
จะมีความเหนียวจะมีความเหนียวกับปิรันย่านะ
โซนนี้ต้องมีโซน
เดี๋ยวจะลองกินมันๆ
โอ้แม่งชีวิตมึง
นี่ทิ้งข้างอยู่
มีคนนี่
ต้องรวยขนาดไหนถึงจะเอาเงินมา เล่นทีละ10 ล้าน 15 ล้าน
มีเงิน ไอ้ เงินเกษียณอะไรเขายังมาไปหลอก
ลองชิมดูไหม
กูเกษียณเยอะแยะใช่ไหมแจ็ค เยอะนะเว้ย เงินเกษียณ
เซอร์ลอยน่าจะ ปิรันย่าน่าจะรสสัมผัสดีกว่านะ เซอร์ลอยเหมือนแล้วแบบเหนียวกว่า มันรู้สึกเหนียวเหนียวกว่า แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนึงสำหรับคนที่แบบชอบรสเนื้อเยอะๆความเคี้ยวความอะไร แต่ปีกันย่าจะนุ่มกว่ารู้สึกว่าปีกันย่าจะนุ่มกว่าก็จะถือว่าปีกันย่าเป็นจานที่แบบว่า เราชอบอยู่ จานต่อไปเนื้อเสือมาแล้วนะ นี่ เนื้อเสือ นี่ อันนี้เสือร้องไห้ครับ อ้าวนี่ซูมให้ดูเนื้อเสือ เห็นไหมถ้าเราดูในกล้องนะจะเห็นเลยว่าเสือเนี่ยมันเยอะกว่าตัวอีกสองตัวแรก เนื้อเสือเนี่ยจะ เยอะมันเยอะกว่าสองตัวแรกที่เข้ามานะในกล้องมันจะเห็นชัดเลย ย่างมามีเดียมเหมือนกันนะแต่ความมันเนี่ย เขาจะแบบว่าโอ้โห
ไหนไม่ได้กินเบียร์
ดูซิเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูนะ
อะไรเนื้ออะไรตัวแมง
นี่เห็นไหมนี่ความแดงเรียงมาสวยงาม โอ้โหเลิศหรูอลังการ
ให้มันยิงลงเลย
มา ต้องชิมแบบนี้มันหิว หิวเหลือเกินตอนนี้ขอชิมเสือร้องไห้นะ
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เราจะเลือกดูชิ้นที่น่าดูที่สุดน่ากินที่สุด เอาละเหยื่อเราได้แล้วเป็นเสือต้องกินเหยื่อ <laughs> จัดไป
ผมก็ได้หอบ
น้อง
โซนนี้ได้
กลายเป็นว่า เหนียว เหนียวที่สุดไม่ใช่มันเหนียวมากนะแต่มันเหนียวที่สุด เพราะจานอื่นมันนิ่มมาเจอจานนี้มันเลยทำให้มันเหนียว ออกเคี้ยวออกเคี้ยว แต่สำหรับคนที่ชอบสายเสือนะก็ต้องลองนะ แต่ตรงมันๆอร่อยกินแล้วแบบละลายในปาก กินมันนะเนาะ มันน้ำหอม เนี่ยพาไปเป็นจานเสือเดี๋ยวรอจานต่อไป อันนี้เป็นส่วนพับในนะนี่เห็นไหมโอ้โห
มันละ
จะไม่เห็นมันเลยนี่สังเกตดู
มันสกัด
สังเกตดูเราจะไม่มีมันเลยมันแทรกเลยจะเป็นเนื้อล้วนๆเลย นี่ย่างมาพอดีนะ
เออเข้าใจ
การย่างเขาใช้เหมือนกันเลยเนาะทุกตัวเขาจะเห็นสังเกตตัวที่มันโรยมาแล้วก็มีใบที่วางเนาะ
เคยได้ยิน
เนี่ย
เป็นดารามันขายเยอะหมดไม่รู้น้ำมันเหี้ยอะไร
ดูความสุก เห็นไหมเนี่ยความสุก
น้ำมันงาน้ำมันเหี้ยอะไร
ไม่เคยงั้นไม่เคยได้ยิน
ความสุกก็จะเป็นมีเดียมหมดนะเพราะเราสั่งมีเดียมหมดลองดูเราจะได้รู้ว่าเราอ่ะชอบตัวไหน โอเค มาเดี๋ยวมาชิมกันเลย ตัวนี้ไม่นุ่มนะ พอดีใช้คำว่าพอดีไม่นุ่ม มันจะมีความเป็นเนื้อทำให้เราพอเคี้ยวไปมันจะเป็นเนื้อแบบได้ความเป็นเนื้อจะไม่มีมันแทรกเลยสำหรับคนที่ชอบเสือชอบมันๆอาจจะไม่ชอบตัวนี้เราคิดว่ามันแบบอาจจะแบบหยาบไปกินแล้วมันจะแบบหยาบๆเลยแต่ถ้าคนที่แบบสายเคี้ยวเนื้อสายกินแล้วแบบได้รสเนื้อนะโอ้โห เนี่ยมาเต็ม สำหรับคนที่แบบว่าชอบเนื้อชอบกินแบบใส่เนื้อ เรากินไปหมดแล้วนะ 4 ตัว
แล้ว แล้วย่างแม่งย่างแบบแล
ต่อไปเราจะลองกินกับน้ำจิ้มดู
มันจะต้องยากอย่างนี้แหละ
เออต้องแบบ ไป
ขอใช้ตัวพับในนี่แหละ
นั่นเลย
แรงเขาไม่ไหวแรงให้จะอย่างเงี้ย
กินกับน้ำจิ้ม
เออ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวนะ
ไอ้กูมาปั๊บตัวห้องเหี้ยเป็นเนื้อส่วนเหรอวะ
เอาไม่ใช่เอาไม่
โดยส่วนตัวนะจะชอบน้ำจิ้มที่มันเป็น
เนื้อไม่ได้กินเยอะหรอกเนี่ย
พริกข้าวคั่วมากกว่า อันนี้มันเหมือนแบบ
พวกกู
ก่อนยาง
สำเร็จอะมันเจ้าฮ้อนอะ
ไม่มันเนื้อมันแน่นกินแล้วมันแน่น
คนละแบบกัน เขาก็อร่อยนะ
เนี่ย
แต่ว่า โดยพื้นฐานจะเป็นคนที่กินไม่จิ้มน้ำจิ้มอยู่แล้วแต่น้ำจิ้มเขาก็โอเคจะได้อยู่ มันจะแบบเหมือนเจ้าฮ้อนอะ จะออกหวาน
แล้วจิ้มแจ่ว
ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิว นี่นะ ก็เหมือนเอาซอสบาร์บีคิวอะธรรมดาเลยไม่มีอะไรพิเศษ ไปต่อไปจะกินแล้วนะเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมาเจอกัน
ยกให้มันเนี่ย
เอาเบียร์ยังไม่มา
อ๋อมันจะบังไว้มันแอบไว้ก่อน
เอาบอก
นี่สั่งมาจาน2นะครับ ตาจะเยิ้มๆนิดนึงแต่ว่าเราจะมาสรุปให้ฟังแล้วว่าเรา happy นี่ โดยสรุปแล้วพีกันย่าเนี่ย work สำหรับเราที่แบบเราชอบมากพีกันย่าดี
เดี๋ยวกูจะเข้าไปถาม
แต่ก็ตัวอื่นเนี่ย
แนะนำ
กินได้นะแต่พีกันย่าจะโอเคนี่เรามีผู้ร่วมรีวิวกับเราวันนี้เรา มีเพื่อนๆมาแล้วเราใช้เพื่อนๆเรารีวิว
ง่วงแล้ว
ว่า จะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวจะให้คนแรก4ตัวนี้เนี่ยชอบตัวไหนที่สุดครับ
ชอบปีกันย่าครับ
มันเป็นยังไง
มันนุ่มแล้วก็มีมันนิดหน่อย เคี้ยวก็สนุกปากดีนุ่มหวาน ก็โอเคครับ มันสู้ฟันนิดหน่อย
แล้วถ้าไปเอาเนื้อมาย่างเองนี่เป็นไงบ้าง
โอ้คงย่างไม่ไหวฮะมัน
อ๋อแนะนำให้มากินที่ร้านนี้ราคาเป็นไงราคา
ใช่ครับ ราคา ได้ครับได้ครับราคาดีเลย
อันนี้เป็นคุณแจ็คนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เดี๋ยวคุณใจเย็นนะคุณใจเย็นนะ
โอเคโอเค
สี่ตัวนี้ชอบตัวไหนมากที่สุด
พี่คัญญา
ทำไมถึงชอบพิกันย่า
พี่คัญญานุ่มสุด
นุ่มสุด
ครับ
แล้วพวกพับในพวกเซอร์ลอยพวกอะไรพวกนี้
อ่า เซอร์ลอยนี่คล้ายๆพี่คัญญา แต่ นุ่มไม่สู้นิดนึงอีกหนึ่ง step แล้วก็อะไรนะอีกตัวหนึ่งอะไรนะ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ เสือร้องไห้แต่จริงๆผมว่าทั้งสี่ตัวนี้ก็รสชาติเหมือนกัน เรื่องกลิ่นเนื้อนี่ไม่ต่างกันแต่จริงๆแล้ว เสือร้องไห้ต้องกลิ่นแรงกว่านี้หน่อย แต่ว่า ด้วยไม่รู้ผมน่าจะเป็นเนื้อไทยก็เลย มาใน step เดียวกันหมดเลย แต่ด้วยพับใน ใช่ไหม
พับได้ครับ
พับในเนี่ย แอบเสียดายนิดนึง น่าจะนุ่มกว่านี้นิดนึง
มันเหนียวไป
เหนียวไปนิดนึงอาจจะนิดนึง
ถ้ามาร้านนี้แนะนำให้สั่งอะไร
มันจะโอเค ต้องพี่คันย่าก่อน
เอาเบียร์
ต้องเริ่มจากที่คันย่าก่อนเพราะว่า นุ่มย่างคุกมาดี cooking มาดีมาก ประมาณนั้น
จากสี่ตัวที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราชอบตัวไหนมากที่สุด
ครับผม ผมเป็นคนชอบเสือร้องไห้นะครับ
แต่เสียรสชาติเป็นยังไงครับ
เสือร้องไห้ก็
ผมก็ร้องไห้
ผมก็จะร้องไห้ไปกับเสือด้วย
ทำไมถึงชอบเสือร้องไห้ที่สุด
มันก็สำหรับคนที่มีพลังในการเคี้ยวนะครับ
มีแผล
คุณจะได้ดื่มด่ำกับรสชาติ ของมันที่อยู่ ระหว่างเนื้อนะฮะ
อ๋อ
พอแล้วได้ไหม
<laughs> ตัวพิคันย่าเป็นไงบ้าง
โอ้อร่อยครับนุ่มนุ่มนุ่มโอเคตัวนี้โอเคนะสำหรับคนที่
ไม่ได้กินบ่อยเป็นประจำไม่
อ่า
ได้สายเนี้ย
ผมไม่ใช่สายเนื้อแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามัน
กินง่ายขึ้น
กินง่ายครับ กินง่ายแล้วก็นุ่ม นุ่มสุดในสี่ตัวนะ
แล้วความรักช่วงนี้เป็นไงครับ
ครับ
กลัวเมียครับเหมือนเดิม
ความรักช่วงนี้ก็จะ
กลัวเมียเหมือนเดิมครับ
เหนียวเหนียวนิดนึง
แฟนเวลาขอออกจากบ้านมากินเหล้ากับเพื่อนเนี่ยแฟนเข้าใจไหม
โอ้สบายฮะแฟนเข้าใจนะครับ
เข้าใจว่า
ก็เข้าใจว่าต้องออกครับ
แล้วถ้าแบบแฟนไม่ให้ออกแล้วเราขืนจะออกเนี่ยโอเคไหม
ปกติอะแฟนก็
ให้บ้างไม่ให้บ้าง
โอเคครับ ก็ให้บ้างไม่ให้บ้างแต่ก็ค่อนข้างที่จะได้มาฮะ
แต่สรุปไม่ได้เลย
แล้วถ้าแฟนไม่ให้ออกแล้วเราอยากออกทำไงครับ
ได้มา ก็ต้องขอร้องเขาครับ
ก็ไม่ต้องออก
ไม่ได้ฮะ แฟนก็ คือแฟนครับแฟนก็ต้องเคารพเขานะก็ต้องขอนะฮะ
เคารพเลยครับ
เคารพครับ
ใช้คำว่าเคารพเลย
เราจะต้องเคารพเขาครับ
เป็นที่เคารพ เพราะว่าทำไมครับ
เป็นที่เคารพครับ
ทำไมครับ
แล้วถ้าเราแบบไม่สนใจแล้วเราออกมาเลยแฟนจะมีอาการอะไรบ้างครับ
อ๋อไม่มีอาการอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาแล้วครับพอเราออกมาเราก็จะไม่รู้อาการอะไรครับ ว่าเขามีอาการอะไรหรือเปล่านะ แต่ถ้ามาร้านนี้ก็แนะนำเนื้อ จานแรกนะฮะ เนื้อจานแรกโอเค
อยากจะกลับมา
เราก็
สุดท้ายนี้ให้ฝากนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดว่าระหว่างมากินพีคันย่าที่ร้านนี้กับเมียไม่ให้มาแล้วเราขืนมาเราจะควรมาไหมครับ
เลือกอะไรเลือกอะไรครับ
ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณน่าเบื่อไม่มีอะไร ในชีวิตแล้วคุณลองเสี่ยงออกจากบ้านมานะ แล้วคุณจะได้รู้รสชาติของปิกันย่าที่นี่นะครับว่านุ่มอร่อย ซึมซับไปกับดื่มด่ำไปกับความนุ่มของเนื้อได้ครับ
อยากจะฝากอะไรเป็นเรื่องสุดท้ายครับ
ฝากอะไรกับผู้ชมเหมือนกัน
อยากทำ
โอเค
ไม่ได้
วันนี้
ระบายไง
เราแบบว่า
ระบายอยากระบาย
พูด
พอ
หนักวันนี้
ระบายระบายเรื่องครอบครัว
หอมปากหอมคอ
เดี๋ยวส่งให้เมียดู
เพื่อนๆเขาก็พูดกันไปแล้วเราก็จะมาปิดคลิปแบบนี้แหละ มีความสุขแล้วก็วันนี้เรามากินเนื้อพิคันยาอร่อยมากชอบมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาลองดูร้านเขาเป็นร้านที่แบบอยู่หน้าโรงพยาบาลค่ายอ่ะมันจะมาดูเหมือนร้านขายเนื้อเนาะแต่ถ้ามีโอกาสอ่ะเราลองมากินดูแล้วแบบว่า ไม่แพงไม่แพงเลยชิ้นหนึ่ง100 200แบบเป็นอะไรที่ถูกมากไม่เคยเจอไปซื้อแมคโครมาย่างเองยังแพงกว่านี้เลยแต่ว่า ชอบไม่ชอบลองดูมากินแล้วเดี๋ยวมาเม้นบอกให้ฟัง ยังไงฝากด้วยนิดนึงโอเค bye bye ฝากกดไลค์
เปิดง่าย
กดแชร์ Subscribe โอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า